แม่ครับแม่พ่อมาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
โอ้โห ตัวสูงขึ้นเยอะได้แล้วลูกมาให้พ่อก่อนหน่อยมา
ไหนมาให้ย่ากอดด้วยคิดถึงย่าไหม
อืม ทำไมย่ากลิ่นตัวแรงจัง
ขอโทษด้วยนะคะคุณแม่ อาตินยังเด็กอยู่ อย่าถือสาเลยนะคะ ไม่พูดแบบนี้สิลูก
ไม่เป็นไร
อสติน แหมโตขึ้นเยอะเลยเนี่ยน่ารักขึ้นเยอะด้วยนี่น้าซื้อเสื้อมาฝากรับไปสิจ๊ะ
ขอบคุณครับ
แม่ช่วยถือนะครับ
นี่ อันนี้พ่อซื้ออุปกรณ์การเรียนมาให้นะ
ขอบคุณครับ
ครับ ส่วนนี้คือเงินค่าเลี้ยงดูนะครับคุณเอาไว้จัดการเรื่องต่างๆได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ลำบากต้องมาถึงที่นี่เลย
เออแล้วเรื่องที่คุณบอกว่าคุณเป็นห่วงเรื่องการเรียนของอาร์ตินน่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณแก้ได้หรือยังอ่ะ
เรื่องการเรียนของลูกเนี่ย ฉันไม่ห่วงหรอกนะคะ ฉันห่วงก็แต่เรื่องเดินทางไปเรียนมากกว่า ยังแก้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าโรงเรียนก็อยู่ไกลบ้านมาก แล้วบ้านในเมืองเนี่ยก็ราคาแพงมาก ลำพังเงินเดือนฉันคนเดียวซื้อไม่ไหวแล้วค่ะ
งั้นดีเลย อันนี้เป็นคอนโดใกล้โรงเรียนนะผมซื้อไว้ให้แล้วเป็นชื่อของคุณ คุณเอาไว้ให้อาร์ตินเนี่ยเดินทางสะดวกไปโรงเรียนนะ
ฉันรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะคะคุณ ตอนนี้คุณก็คือคุณ ฉันก็คือฉัน เราสองคนต่างมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้เดี๋ยวฉันหาทางเองค่ะ
คุณไมค์คะ คุณรับเอาไว้เถอะค่ะยังไงเรื่องเรียนของเด็กเนี่ยมันก็สำคัญที่สุดและนี่มันก็คือความตั้งใจดีของพวกเราที่เราอยากจะให้ยังไงแล้วคุณก็คิดซะว่าคุณทำเพื่อลูกคุณก็แล้วกันค่ะ เอาไว้สิคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณเป็นคนดีจริง ๆ ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ถ้าอนาคตฉันเก็บเงินได้เมื่อไหร่ ฉันจะรีบเอามันมาคืนคุณแน่นอนค่ะ อาตินครับ ขอบคุณคุณน้ากับคุณพ่อเร็ว
ขอบคุณครับคุณน้าขอบคุณครับคุณพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แล้วนี่เข้าโรงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เทอมนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ
หืม เก่งมากเลยนะเนี่ยงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวครั้งหน้านะมาเยี่ยมใหม่เนี่ยน้าจะซื้อของเล่นมาฝาก
<laughs> งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคุณกับอาตินน่ะก็กลับบ้านเถอะ
ได้ค่ะคุณก็รีบกลับเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิพ่อ อยู่นี่เล่นกับผมแป๊บนึงได้ไหม
นี่ช่วงนี้พ่องานยุ่งอ่ะแต่เอาไว้รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวสวนสนุกนะ
งั้นเรามาเกี่ยวกับสัญญากัน
ได้ครับมา
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะสวัสดีค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แม่ครับ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปรอบนรถก่อนนะครับ
อยู่ดีๆก็มามอบบ้านให้ฉัน นี่มันหมายความว่าอะไร
แม่ครับ ผมลืมให้หัวใจที่ผมพับไว้ให้พ่อ
อ้าวลูกทำไมไม่รีบบอกแม่ล่ะไม่เป็นไรเรายังเดินออกมาไม่ไกลเดี๋ยวแม่พากลับไปหาพ่อใหม่นะ ไปลูกไป
บอสคะทำไมบอสถึงทิ้งลูกที่หน้าตาน่ารักไว้อย่างเงี้ยได้ลงคอล่ะคะ
เดี๋ยวเรารอฟังตรงนี้แป๊บหนึ่งนะลูก
จริงๆผมก็ไม่อยากนะ แต่เรื่องมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วอะ บริษัทผมล้มละลายตอนนี้เป็นหนี้ท่วมเลย ผมช่วยเขาได้คนเดียวมันก็ดีมากแล้ว
แต่เท่าที่ฉันดูแล้วอ่ะ ภรรยาของบอสเขาก็ดูใจดีนะคะทำไมบอสไม่คิดจะบอกความจริงกับเขาเลยเหรอคะ
อย่าเลย ตอนนี้บริษัทผมล้มร่างกายของผมเนี่ยมันก็แย่ลงทุกวันนะ ผมเนี่ยไปเป็นในแบบที่เขาต้องการไม่ได้หรอก มันจะเป็นภาระเขาเปล่าๆอ่ะ
แต่เมื่อกี้จะว่าไปเนี่ย บอสก็โกหกเนียนอยู่นะคะ
เออจริงสิ เดี๋ยวคุณช่วยเอารถคันนี้ไปขายผมทีนะ แล้วคุณก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายเงินเดือนให้พนักงานที ผมค้างเขามานานแล้วอะ แล้วผมฝากขอโทษพวกเขาด้วยนะ
บอสคะแต่ว่าบ้านบอสก็ขายไปแล้วนะคะ แล้วรถเนี่ยมันก็ถือเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าบอสขายไปแล้วบอสจะเอายังไงต่อคะ
ผมไม่เป็นไรหรอก คุณทำตามที่ผมบอกก็พอนะ
ก็ได้ค่ะ
นี่ คุณหลอกฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย อาติน เดี๋ยวหนูเล่นรอแม่อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะลูก อย่าไปไหนไกลนะ ทีม นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณโกหกฉันแบบนี้ได้ยังไง เรื่องคุณตองอะ เมื่อกี้พูดคำว่าแสดงละครกันอย่างนั้นเหรอ นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณตองไม่ได้เป็นแฟนใหม่คุณเหรอ คุณโกหกฉันทำไม แล้วเรื่องบริษัทอีก ทำไมคุณถึงปิดบังฉันแบบนี้ล่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันรู้นะว่าคุณเป็นคนจริงจังเรื่องงานมาก คุณไม่เคยย่อท้อกับงานเลย แต่บางครั้งเนี่ย มันก็หนักเกินไปมันก็ไม่ดีนะคุณ ครอบครัวต่างหาก ที่เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ควรอยู่ข้างๆกันน่ะ บริษัทของคุณกำลังจะล้มละลายใช่ไหม
ใช่แล้วไมค์ ผมพยายามมาก ผมแค่อยากให้อาร์ตินเนี่ย มีชีวิตที่ดี แต่สุดท้ายเนี่ย ผมก็ไม่ประสบความสำเร็จ บริษัทผมล้มละลาย ผมก็ต้องยอมรับมัน ส่วนคุณเนี่ย คุณแค่ดูแลลูกให้ดีก็พอเลยนะ
หลายปีที่ผ่านมาเนี้ย ฉันเองก็ทำงานหนักเหมือนกัน เพื่อลูก ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อยจากงาน พอฉันกลับบ้านได้เจอหน้าลูก ฉันก็มีความสุข แล้วฉันก็หายเหนื่อยทันที คุณรู้ไหม ตอนเนี้ย ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ ฉันจะได้เป็นผู้จัดการของบ้านพักคนชราแล้ว
จริงเหรอไมค์ ผมดีใจด้วยนะ
สิ่งที่คุณคุยกับคุณตองเมื่อกี้นี้ ฉันได้ยินหมดแล้วนะ การมีชีวิตที่ดีสำหรับครอบครัว มันคือการที่พวกเราทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันต่างหาก มันไม่ใช่เงินไม่ใช่ความหรูหราหรือไม่ใช่ความสะดวกสบายอะไรทั้งนั้น ทีม ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยฉันเองจะยังมีเงินเก็บไม่มาก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นเงินหลักล้าน แต่ฉันจะเอามันให้คุณ ฉันจะยกให้คุณทั้งหมด รวมถึงบ้านที่คุณเพิ่งซื้อให้ฉันเมื่อกี้นี้ด้วย ฉันก็จะคืนให้คุณ ให้คุณผ่านวิกฤตนี้ในบริษัทของคุณไปได้
ขอบคุณมากนะไมค์ ผมเองอะ ก็ทำให้คุณลำบากมาตั้งมากแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้ ผมได้รู้แล้วนะ ไมค์ ผมขอโอกาสคุณอีกครั้งได้ไหม
เรื่องเก่าเรื่องในอดีตที่ผ่านมา มันไม่สำคัญแล้วล่ะคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ เวลานี้ ขอแค่เราได้มีกันและกัน ได้อยู่ต่อหน้าลูก ได้เลี้ยงลูกไปด้วยกันให้ลูกของเรา ได้เขาเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น เราสองคน อยู่เป็นสามีภรรยากันแล้ว เราจะมายอมแพ้ง่ายๆเพราะปัญหาแค่นี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันเชื่อว่าฟ้าดินมีตา เขาต้องยืนข้างเรา ความรักของครอบครัวเรา มันจะมาพังง่ายๆเพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้หรอกนะ จริงไหม
จริงแล้วมาย ตอนนี้ผมได้รู้แล้วนะ ว่าผมอยู่คนเดียวไม่ได้อะ ผมต้องมีคุณ และก็มีลูก ต่อจากนี้ไปเนี่ย เรามาเริ่มต้นครอบครัวกันใหม่นะ
ได้สิคะ อาตินลูก มาหาแม่กับพ่อมา
มานี่มา พ่ออุ้มมาลูกมา
ทุกคนคะ ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็อวยพรให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ อาตินครับ หนูมีอะไรจะให้พ่อไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นลูกเก็บไว้พ่อก่อนนะ นี่ ต่อจากนี้ไปอ่ะ พ่อจะไม่ไปไหนแล้วนะพ่อจะอยู่กับอาตินทุกวันเลยโอเคไหมครับ
กอดพ่อสิลูก
<laughs>